ห่อมะม่วงค่ะเพื่อนๆห่อทำไมนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีห่อมะม่วงง่ายๆนะคะ มะม่วงดิบนะคะ มะม่วงดิบแล้วก็เราก็จะทำการห่อนะคะเพื่อนๆห่อให้ลูกเขาสวยงามไม่มีแมงแมลงมาเจาะนะคะ ให้ อ่าไม่โดนนะ ไม่โดน มดโดนแมงมาเจาะนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เราจะห่อเวลาเราบ่มก็จะได้ลูกสวยๆนะคะเพื่อนๆ ห่อทำไมนะคะ ไม่ใช่ห่อ เอ่อ กันขโมยนะคะ ห่อให้ลูกมันสวยงามนะคะเพื่อนๆ อ่าใช้ถุงพลาสติกนะคะ ถุงหูหิ้วนะคะ หรือถุงหมากกะแลงนะคะ แล้วก็ประมาณถุงนี้ก็ประมาณ เอ่อ ถุงหนึ่งกิโลถึงถุงครึ่งกิโลก็ได้นะ หรือเราจะใช้กระดาษก็ได้นะคะ แต่กระดาษนี้ก็จะเปียกฝนนะคะ ถ้าเป็นถุงพลาสติกถ้ามีฝนตกลงมาน้ำก็จะขังในลูกมะม่วงนะคะ เพื่อนๆเราก็เจาะนะคะ เจาะก้นมะม่วงนะคะ อ่า เจาะ เจาะถุงนะคะ ไม่ใช่เจาะก้นมะม่วงนะคะ เจาะถุงให้ถุงขาดแล้วก็น้ำก็จะหยดออกนะคะ เพื่อนๆ นี่วิธีห่อนะคะ ถ้ามันมีแมลงเข้าไปนี่ให้เพื่อนๆแกะถุงนะคะ เพื่อนๆแกะถุงให้แมลงมัน อ่า เขาบินออกมานะคะ นี่สวนมะม่วงก็จะมีมดเยอะนะคะ มดเยอะมากๆ มดดิน มดแดงดินนะคะ เรียกว่ามดแดงดินเนาะ เป็นมด มดทรายนะคะ มดแดงทราย รีบๆห่อนะคะ ทั้งมดแดงอยู่บนต้นมะม่วงนะคะ รีบๆห่อแล้วก็ผูก ห่อๆก็ผูกนะคะ มดแดงอยู่ข้างล่างใต้ต้นมะม่วงนะคะ เพื่อนๆ ตามพื้นนะคะ ตามพื้นดินนะคะ เรายังไม่ได้ เอ่อ กำจัดไม่ได้ไล่เขาไปนะคะ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาไล่มดนะคะ <laughs> ไล่มด ไล่มดดินแดง มดแดงๆที่เป็นขวยนะคะ เป็นขวยมดเนาะ เป็นขวยมดเต็มพื้นนะคะ เต็มใต้ต้นมะม่วงนะคะ บริเวณทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีมดแดงนะคะ ถ้าเรากำจัดเขาจริงๆก็โพลีดอนเลยนะคะเพื่อนๆ โพลี <laughs> โพลีดอนผงแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็โรยนะคะ แต่มันจะเป็นบาปนะคะ สงสารเขา อันนี้เราก็จะ เพราะว่าเราทำสวนทำ ปลูกต้นไม้เนาะ เราก็ไม่อยากให้ อ่า มันเป็นอันตรายแก่ตัวเราเองนะคะ กับวิธีกำจัดมดนะคะ เราก็แค่ไล่ๆเข้าไปนะคะ มดแดงนะคะ มดแดงก็เยอะ มดแดงนี่ก็เป็นปกติของเขาเกาะต้นมะม่วงเนาะ ต้นผักต้นมะม่วงนะคะ ที่มีลูกนะคะ เขาชอบมะม่วงนะคะ เกาะตามต้นมะม่วง แล้วก็ทำรังนะคะ แล้วก็ทำไข่ให้เรากินนะคะ ไข่มดแดงนะคะ ว่าเงี้ยไข่มดแดงเนาะ อันนี้ก็จะทำ อ่า ห่อไปเรื่อยๆ ห่อไปห่อไป ก็จะ มีมดบ้างนะคะ มีมดก็จะไปปัดมดนะคะ ไปไล่มด ไปล้างมือล้างเท้านะคะ เพื่อนๆล้างมือล้างเท้าเวลามดเกาะมดกัดนะคะ จะได้ไม่เป็น ผื่นเป็นดำนะคะ ดำปื้อๆนะคะ เพราะว่ามดกัดนะคะ ตามแขนนะคะ ตามแขนตามขาตามเท้าเรานะคะ อันนี้น้ำดอกไม้ต้นเล็กนะคะ ก็ปล่อยเขาไว้นะคะ ปล่อยเขาไว้ อันนี้ก็ห่อห่อผูกๆ อันไหนถึงนะคะ มันสูงอยู่สูงๆนะคะ ห่อไว้แล้วก็จะเราก็จะมาบ่มนะคะ บ่ม พอแก่เต็มที่แล้วก็จะสุกก็จะหอมหวานนะคะ ลูกก็พอประมาณนะคะ สักประมาณ ห้าลูกนะคะ น่าจะห้าลูกหนึ่งกิโลนะคะ ห้าลูก ถ้าปกติลูกใหญ่ก็จะสามลูกหนึ่งกิโลเนาะ สามลูกหนึ่งกิโล อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าลูกนะคะ นี่ค่ะ ห้าลูกหนึ่งกิโลกรัมนะคะ มดนะคะ เพื่อนๆที่ขยึกขยักนี่ก็คือมด มดเยอะนะคะ มดเยอะพอเราห่อเสร็จ ก็จะ รีบออกมานะคะ ออกมาจากพื้น พื้นดินที่มีมดมากนะคะ เยอะๆ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆกำจัดนะคะ กำจัดไล่มดนะคะ ไม่ใช่ฆ่าเขานะคะ นี่คือวิธีนะคะ วิธีห่อนะคะ เพื่อนๆ นี่คือถุงนะคะ ถุง ครึ่งกิโลก็ได้ นี่คือน่าจะครึ่งกิโลเนาะ ถุงขนาดถุงหูหิ้วนะคะ ถุงพลาสติก พลาสติกขุ่นนะคะ มีพลาสติกขุ่น พลาสติกใสเนาะ พลาสติกใสก็จะราคาสูงหน่อยนะคะ อันนี้ก็แพ็คละ สิบบาท สิบห้าบาทนะคะ เพื่อนๆ อ่า นี่ก็ห่อนะคะ ห่อมัดนะคะ มดนะคะ มดจริงๆเลยนะ ยืนไม่ได้นะคะ แถวที่ บริเวณใต้ต้นมะม่วงนะคะ ข้างบนก็มดแดงนะคะ ข้างล่างก็มดแดงทรายนะคะ มดแดง มดแดงดินนะคะ มดแดงดิน บ้านเราก็เรียกมดแดงดิน นี่นะคะ ห่อ ห่อให้เพื่อนๆดู ผูกไว้แล้วก็เจาะ เจาะก้นด้วยนะคะ เจาะก้นด้วย เจาะก้นถุงนะคะ ไม่ใช่ก้นมะม่วง <laughs> ก้นถุงไม่ใช่ก้นมะม่วง นี่ตรงนี้นะคะ ถ้ามี น้ำเข้าเราก็เจาะตรงนี้ให้ขาดนะคะ น้ำลง มันจะเน่านะคะ เพื่อนๆจะเน่า เคยห่อนะคะ เคยห่อแล้วก็ไม่ได้สนใจก็จะทำให้ลูกมะม่วงเน่านะคะ ที่จริงเขาก็อยู่สบายๆของเขานะคะ มะม่วงเราไปยุ่งกับเขา ไปห่อเขาไปจับเขา ก็การเจริญเติบโตก็จะไม่ดีนะ <laughs> มันมีห่วงนะคะ เป็นห่วง ถ้าจะไปมองเขาทุกวันทุกวันเขาก็จะ อาจจะตกใจได้นะคะ <laughs> มะม่วงอาจจะตกใจนะคะ เขาก็ต้องปล่อยเขาตามธรรมชาตินะ จริงๆไม่ต้องห่อนะคะเพื่อนๆ ที่แต่ที่เขาทำขายลูกมะม่วง เอ่อ น้ำดอกไม้สีทองสีอะไรนั้นเขา ทำขายนะคะ ที่เราทำกินนี่เราเอ่อปล่อยตามธรรมชาตินี่นะคะ ลูกเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เอามาวางไว้เก็บออกมาวางไว้ สองสาม วันก็สุกนะคะเพื่อนๆสุก สุกกินได้กินกับข้าวเหนียวได้เลยนะคะ แต่รสชาติก็จะไม่ หวานเท่าที่ควร เพราะว่าอาจจะเก็บเขามาไวนะคะ ไวเกินนะคะ เราก็จะปล่อยไว้สักหน่อยให้เขาแก่เต็มที่นะ แก่เต็มที่สักประมาณ อีกสักเดือนหนึ่งนะคะ เดือนหนึ่งนี่ก็จะน่าจะเต็มที่นะคะ นี่ขนาดเราเก็บออกมาแล้วมาวางไว้เฉยๆนะคะ สองสามลูกแล้วก็สามารถกินกับข้าวเหนียวได้นะคะ เพราะสุก สุกแล้วก็หวานด้วย เนื้อก็จะออก ขาวมาทางขาวนิดนึงออกนวลๆเหลืองๆนวลๆนะคะ จำไม่ได้นะคะ มีสองมีสามต้นนะคะ จำไม่ได้ว่าบางทีก็ตายมั่งนะ เสียชีวิตบ้าง ลืมรดน้ำไหม อาจจะเป็นวิธีการปลูกนะคะ ปลูกเราขุดหลุมไม่เยอะ เวลาเขาหาสารอาหารหาน้ำก็ไม่เจอนะคะ เขาก็เลย ตายนะคะ ยอดรากเขาไปไม่ถึงนะคะ เพื่อนๆไปไม่ถึงแหล่งน้ำ เราไม่ได้ทำ ขุดหลุม เราขุดหลุมแค่ตื้นๆนะคะ ให้เขาหากินเองแล้วเขาก็ตายนะคะ เพราะว่าสวนนี่แห้งนะคะ ไม่มีร่องน้ำ ไม่มีอะไรก็เป็น ธรรมดานะคะ ไม่ได้ขุดน้ำร่องน้ำบ่อน้ำไว้ มันเป็นดินผงๆนะคะ ดิน ทั้งมองกล้องแล้วก็มองมดนะ ห่อง่ายๆนะคะ เพื่อนๆห่อง่ายๆนี่ค่ะ ห่อง่ายๆ ลูกลูกไม่สวยก็มีนะคะ เพื่อนๆลูกเป็นงองอก้นงองอก้นงอนงอนก็มี บางลูกก็สวยนะคะ สวยใหญ่ด้วยนะคะ ทั้งสวยทั้งใหญ่เนาะ บางลูกไม่สมบูรณ์จริงๆนะคะ เล็กนิดเดียวนะก็ก็ร่วงนะคะ เพื่อนๆร่วง หลุดออกจากขั้วของเขา แต่ก็ยังหวานนะคะ เก็บไปกินสองลูกที่ร่วงลงไปนะคะ ก็จะ มีรสชาติหวานนะคะ แต่เป็นพันธุ์น้ำดอกไม้ ดีนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ปรุงดูดูโคนเขานะคะ โคนเขาก็อยู่ตามเดิมนะคะ ตามเดิม <laughs> ไม่ได้มีทำเป็น ตรงโคนเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ ใส่ฝุ่นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไก่มีไก่นะคะ มีไก่มาเคลียร์นะคะ พอเราเอาฟางไปคลุมตรงนั้นก็ไก่ก็เขี่ยออกนะคะ เขาเขี่ยหาหนอนหาแมลงนะคะเพื่อนๆ หนอนหาหนอนหาแมลงหามดนะคะ ไก่ก็กินมดอยู่แถวนี้ก็เขี่ยอยู่นั่นแหละ เขี่ยรอบๆนะคะ เวลาเราทำอะไรเราปลูกอะไรก็เขี่ยออกจากโคลนนะคะ เพราะว่าตรงโคลนต้นไม้เขาจะมีอ่ามีหนอนมีแมลงนะคะ มีเราใส่ฝุ่นเนาะ ฝุ่นไก่เขาชอบเขี่ยตรงฝุ่นนะคะ เพราะฝุ่นคอกปุ๋ยคอกนี่ก็จะมี มีหนอนนะคะ มีตัวหนอน มีตัวแมลง ตัวอะไรมาเจาะนะคะ แล้วเวลาเรารดน้ำก็จะมีไส้เดือนมาพรวนดิน ไก่เขาก็จะไปเขี่ยกินไส้เดือนนะคะ เขี่ยอยู่นั่นแหละค่ะ เขี่ยวนอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่ามีฟางเยอะๆก็เขี่ยออก เราก็จะปีนขึ้นปีนลง เพราะว่ามีมดนะคะ พอมีมดเราก็จะลงมา พอลงมาแล้วก็ขึ้นไป แล้วก็จะไปล้างเท้านะคะ เพื่อนๆล้างเท้า เพราะว่าถ้ามดกัดเราต้องรีบไปล้างนะคะ จะได้ไม่คันนะคะ จะได้ไม่คัน เพราะว่ามดเขามีพิษนะคะ มีพิษปากเขามีพิษ พอโดนผิวหนังเราก็จะแสบคันนะคะ อันนี้เป็นตอน อ่า สักประมาณ สักเก้าโมงสิบโมงนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเป็น เรารดน้ำต้นไม้แล้วนะคะ เราก็จะมา ทำกิจกรรมออกกำลังกายนะคะ เพื่อนๆออกกำลังกายนั่นแหละ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิธีห่อมะม่วงง่ายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ